สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการบวกและการลบจำนวนเงินกันค่ะ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนก็จะสามารถหาผลบวกและหาผลลบเกี่ยวกับจำนวนเงินได้ค่ะ บทเรียนจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ ว้าว มีเงินอยู่เยอะแยะเลยนะคะ นักเรียนลองมาช่วยเพื่อนๆนับดูนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่ เรามาช่วยพอใจนับเงินกันเลยค่ะ พอใจเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่นะ เรามาช่วยกันนับเลยค่ะ ธนบัตร 100 บาท 3 ฉบับเป็นเงินเท่าไหร่คะ 300 บาทนะคะ เหรียญ 5 บาท 2 เหรียญเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่เอ่ย 10 บาทนะคะ 300 กับ 10 บาทเป็น 310 บาทค่ะ แล้วยังเหลือเหรียญ 1 บาทอีก 3 เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่เอ่ย 310 กับอีก 3 บาทเป็น 313 บาทค่ะ ถ้าเราจะเขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุด จะเขียนได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวเลขหน้าจุดจะแสดงจำนวนเงินในหน่วยบาท ส่วนตัวเลขหลังจุดจะแสดงจำนวนเงินในหน่วยสตางค์ ดังนั้นจำนวนเงินของพอใจสามารถเขียนแสดงแบบใช้จุดได้เป็น 313.00 บาทค่ะ ต่อไปเรามาช่วยขุนดูกันเลย ว่าขุนเนี่ยมีเงินอยู่เท่าไหร่ เรามาช่วยกันนับพร้อมกันเลยค่ะ มีธนบัตร 20 บาทอยู่หลายฉบับเลยนะคะ เรามาช่วยกันนับดีกว่าว่ามีกี่ฉบับ 1 2 3 4 5 ธนบัตร 20 บาท 5 ฉบับเป็นเงินเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้ว 100 บาทค่ะ แล้วยังมีเหรียญ 1 บาทอีก 2 เหรียญ รวมเป็นเงินเท่าไหร่คะ 102 บาทนะคะ แล้วยังมีเหรียญ 50 สตางค์อีก 1 เหรียญค่ะ รวมทั้งหมดคุณมีเงินอยู่เท่าไหร่คะ ใช่แล้ว 102 บาท 50 สตางค์ค่ะ นักเรียนคิดว่าเราจะเขียนแสดงจำนวนเงินของขุนแบบใช้จุดได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ขุนมีเงิน 102.50 บาท ต่อไปเรามาช่วยแก้วตากันค่ะ แก้วตามีเงินอยู่เท่าไหร่คะ มีธนบัตร 50 บาทอยู่หลายฉบับเลย เรามาช่วยกันดูดีกว่าว่ามีอยู่กี่ฉบับ 1 2 3 4 ธนบัตร 50 บาท 4 ฉบับ เป็นเงินเท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้ว 200 บาทนะคะ ต่อไปเป็นเหรียญ 10 นะคะ 200 กับอีก 10 บาทเป็นเท่าไหร่เอ่ย 210 บาทนะคะ 210 บาทกับอีก 1 บาทเป็นเท่าไหร่เอ่ย 211 บาทนะคะ แล้วยังเหลือเหรียญ 25 สตางค์ 3 เหรียญ เป็นเงินเท่าไหร่เอ่ย 75 สตางค์นะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย แก้วตามีเงินอยู่กี่บาทคะนักเรียน ใช่แล้ว 211 บาท 75 สตางค์ค่ะ แล้วเราจะเขียนแสดงจำนวนเงินของแก้วตาแบบใช้จุดได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ 211.75 บาทค่ะ ใครมีเงินมากที่สุดคะนักเรียน ใช่แล้วพอใจนะคะ ทำไมพอใจถึงมีเงินมากที่สุดคะ เพราะ 300 เนี่ยมากกว่า 200 แล้วก็ 100 นะคะ แล้วใครมีเงินน้อยที่สุดเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ขุนนั่นเองค่ะ เพราะว่า 100 เนี่ยน้อยกว่า 200 และ 300 นั่นเองค่ะ ครูอยากรู้จังเลยค่ะ ว่าพอใจกับขุนเนี่ยมีเงินรวมกันเป็นเท่าใด เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน ใช่แล้ว เราจะต้องนำจำนวนเงินของทั้งสองเนี่ยมารวมกันนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องหาว่า 313 บาท รวมกับ 102 บาท 50 สตางค์เป็นเงินเท่าไหร่ แล้วเราจะหาผลบวกของจำนวนเงินได้อย่างไรกันนะ ในการหาผลบวกของจำนวนเงินเนี่ย เราจะนำจำนวนเงินที่เป็นหน่วยเดียวกันเนี่ยมาบวกกันก่อนค่ะ เราก็จะบวกจำนวนเงินแยกเป็นหน่วยบาทและหน่วยสตางค์นะคะ แล้ว 313 บาทเนี่ยแยกเป็นบาทและสตางค์ได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ 313 บาท 0 สตางค์ค่ะ ต่อไป 102.50 บาทเนี่ยแยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ได้เป็น 102 บาท 50 สตางค์นะคะ เรามาบวกจำนวนเงินในหน่วยสตางค์กันก่อนนะคะ เริ่มบวกกันเลยค่ะ 0 สตางค์บวก 50 สตางค์ได้ 50 สตางค์ค่ะ เมื่อบวกจำนวนเงินในหน่วยสตางค์แล้ว เรามาบวกจำนวนเงินในหน่วยบาทกันต่อเลยนะคะ มาช่วยกันบวกพร้อมกันเลยค่ะ 3 บวก 2 ได้ 5 ต่อไป 1 10 บวก 0 10 ได้ 1 10 และ 300 บวก 100 ได้ 400 ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ 415 บาท 50 สตางค์ค่ะ เป็นอย่างไรคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ทีนี้นักเรียนมาช่วยครูคิดหน่อยนะคะ ว่าแก้วตากับขุนเนี่ยมีเงินรวมกันเป็นกี่บาท เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้ว เราจะต้องนำจำนวนเงินของทั้งสองเนี่ยมารวมกันนะคะ เรามาช่วยกันคิดเลยค่ะ ว่า 211.75 บาท รวมกับ 102.50 บาทเนี่ยเป็นเงินเท่าใด เราจะหาคำตอบอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะนำจำนวนเงินที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกกันนะคะ เราก็แยกเป็นหน่วยบาทและหน่วยสตางค์เหมือนเดิมนะคะนักเรียน 211.75 บาท แยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้ว 211 บาท 75 สตางค์ค่ะ แล้ว 102.50 บาทล่ะ จะแยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ 102 บาท 50 สตางค์ค่ะ ทีนี้เราก็มาช่วยกันหาผลบวกในหน่วยสตางค์กันก่อนนะคะ เรามาหาผลบวกพร้อมกันเลยค่ะ 5 สตางค์บวก 0 สตางค์ได้ 5 สตางค์ 70 สตางค์บวก 50 สตางค์ได้ 120 สตางค์นะคะ คำตอบในหน่วยสตางค์เนี่ยได้มาแล้วว่าเป็น 125 สตางค์นะคะ ต่อไปเราก็จะมาหาผลบวกในหน่วยบาทกันต่อเลยค่ะ 1 บวก 2 ได้ 3 1 10 บวก 0 10 ได้ 1 10 และ 200 บวก 100 ได้ 300 เราได้คำตอบเป็น 313 บาท 125 สตางค์นะคะ ซึ่ง 125 สตางค์เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 บาท 25 สตางค์นะคะ เมื่อไปรวมกับ 313 บาทเนี่ยก็จะได้เป็น 314 บาท 25 สตางค์ค่ะ ได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนมาช่วยครูคิดหน่อยนะคะ ว่าแก้วตาเนี่ยมีเงินมากกว่าขุนอยู่กี่บาท เราจะหาคำตอบได้อย่างไรนะ เราทราบว่าแก้วตามีเงินอยู่ 211 บาท 75 สตางค์นะคะ ครูก็จะให้แถบสี่เหลี่ยมสีชมพูเนี่ยแทนจำนวนเงินของแก้วตานะคะ และเราก็ทราบว่าขุนมีเงินอยู่ 102 บาท 50 สตางค์ ครูก็จะให้แถบสี่เหลี่ยมสีเขียวเนี่ยแทนจำนวนเงินของขุนนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ขุนเนี่ยมีเงินน้อยกว่าแก้วตา ดังนั้นแถบสี่เหลี่ยมแสดงจำนวนเงินของขุนเนี่ยก็จะสั้นกว่าของแก้วตานะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตตรงเส้นประนะคะ ตรงนี้เนี่ยเงินของแก้วตากับของขุนเนี่ยก็จะเท่ากันนะคะ และส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่แก้วตาเนี่ยมีเงินมากกว่าขุนนะคะ นักเรียนคิดว่าส่วนนี้เนี่ยจะหาคำตอบได้จากไหนคะ ใช่แล้ว สามารถหาได้จากการนำจำนวนเงินของแก้วตา ลบออกด้วยจำนวนเงินของขุนนะคะ เรามาช่วยกันดูนะคะว่า 211.75 บาท ลบด้วย 102.50 บาท มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนคิดว่าเราจะสามารถลบจำนวนเงินนี้ได้อย่างไรคะ เราสามารถหาผลลบเกี่ยวกับจำนวนเงินได้ โดยนำเงินที่เป็นหน่วยเดียวกันมาลบกันนั่นเองค่ะ เราก็จะพิจารณาเป็นหน่วยบาทและหน่วยสตางค์เช่นกันนะคะ 211.75 บาทเนี่ยแยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ 211 บาท 75 สตางค์ค่ะ ต่อไป 102.50 บาท แยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ 102 บาท 50 สตางค์ค่ะ เรามาช่วยกันลบจำนวนเงินในหน่วยสตางค์กันก่อนนะคะ 5 ลบ 0 ได้ 5 ต่อไป 70 ลบด้วย 50 ได้ 20 นะคะ ได้คำตอบในหน่วยสตางค์มาแล้วว่าเป็น 25 สตางค์ ต่อไปเราก็จะมาหาผลลบในหน่วยบาทกันต่อเลยค่ะ เรามาดูที่หลักหน่วยกันก่อนเลยค่ะ 1 ลบด้วย 2 ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราจึงต้องกระจายจากหลัก 10 มา 1 10 หลัก 10 เหลือ 0 10 ส่วนหลักหน่วยเนี่ยก็จะเป็น 11 หน่วยแล้วนะคะ 11 ลบด้วย 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย 9 นะคะ คำตอบในหลัก 10 ก็ใส่ 0 10 ไว้นะคะ ต่อไปเรามาพิจารณาในหลักร้อยค่ะ 200 ลบด้วย 100 เหลือ 100 นะคะ ได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 109 บาท 25 สตางค์ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนช่วยครูคิดหน่อยค่ะ พอใจเนี่ยมีเงินมากกว่าแก้วตาอยู่กี่บาทคะ เราจะทราบได้อย่างไรเอ่ย พอใจเนี่ยมีเงินอยู่ 313 บาทนะคะ ครูก็จะให้แถบสี่เหลี่ยมสีเหลืองเนี่ยแทนจำนวนเงินของพอใจ แล้วแก้วตาเนี่ยก็มีเงิน 211 บาท 75 สตางค์นะคะ ครูก็จะให้แถบสี่เหลี่ยมสีชมพูเนี่ยแทนจำนวนเงินของแก้วตานะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ แก้วตาเนี่ยมีเงินน้อยกว่าพอใจ ดังนั้นแถบสี่เหลี่ยมแสดงจำนวนเงินของแก้วตาเนี่ยก็เลยจะสั้นกว่าของพอใจนะคะ นักเรียนสังเกตตรงเส้นประนะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทั้งสองมีเงินเท่ากันนะคะ และส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่พอใจเนี่ยมีเงินมากกว่าแก้วตาค่ะ เราจะหาส่วนนี้ได้อย่างไรคะ ใช่แล้ว สามารถหาได้โดยการนำจำนวนเงินของพอใจหักออกด้วยจำนวนเงินของแก้วตานะคะ เรามาช่วยกันดูเลยค่ะ 313 บาท ลบด้วย 211 บาท 75 สตางค์ เท่ากับเท่าใด เราจะหาผลลบได้อย่างไรคะ ใช่แล้ว เราจะแยกพิจารณาในหน่วยบาทและสตางค์นะคะ 313 บาทเนี่ย แยกเป็นบาทและสตางค์ได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้ว 313 บาท 0 สตางค์ค่ะ และ 211.75 บาทล่ะคะ แยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ได้อย่างไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ 211 บาท 75 สตางค์ค่ะ เรามาพิจารณาการหาผลลบในหน่วยสตางค์กันก่อนนะคะ 0 สตางค์ลบด้วย 75 สตางค์ นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราจะต้องกระจายจำนวนเงินในหน่วยบาทมา 1 บาทนะคะ จาก 313 บาท กระจายไป 1 บาท ก็จะเหลือ 312 บาทนะคะ 1 บาทที่กระจายมาเป็นหน่วยสตางค์ก็จะได้เป็น 100 สตางค์ค่ะ ทีนี้เราก็จะสามารถหาผลลบในหน่วยสตางค์ได้แล้วค่ะ 100 สตางค์ลบด้วย 75 สตางค์ได้เท่าไหร่เอ่ย 25 สตางค์นะคะ ต่อไปเราก็จะหาผลลบในหน่วยบาทกันต่อเลยค่ะ 2 ลบ 1 ได้ 1 1 10 ลบ 1 10 เหลือ 0 10 และ 300 ลบ 200 เหลือ 100 ได้คำตอบมาแล้วค่ะ 101 บาท 25 สตางค์นะคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน สรุปว่าการหาผลบวกและผลลบเกี่ยวกับจำนวนเงินสามารถทำได้ โดยการนำจำนวนเงินที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกหรือลบกันนั่นเองค่ะ ถ้าเข้าใจแล้ว นักเรียนลองมาช่วยกันทำแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจกันเลยนะคะ ทาดา 1,259.75 บาท บวก 2,564.50 บาท เท่ากับเท่าไร นักเรียนลองหาผลบวกของจำนวนเงินในข้อนี้กันดูนะคะ กดพักแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนทำได้ไหมเอ่ย มาดูกันดีกว่าว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือเปล่า เรามาช่วยกันดูเลยค่ะ ในการหาผลบวกเนี่ย เราก็จะพิจารณาเป็นผลบวกในหน่วยบาท และหน่วยสตางค์นะคะ 1,259.75 บาท แยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้ว 1,259 บาท 75 สตางค์ค่ะ ต่อไป 2,564.50 บาท แยกเป็นหน่วยบาทและสตางค์ได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ 2,564 บาท 50 สตางค์ค่ะ เรามาช่วยกันหาผลบวกในหน่วยสตางค์กันก่อนเลยนะคะ 5 บวก 0 ได้ 5 ต่อไป 70 บวก 50 ได้ 12 10 ค่ะ ได้คำตอบในหน่วยสตางค์เป็น 125 สตางค์นะคะ เรามาช่วยกันหาผลบวกในหน่วยบาทกันต่อเลยค่ะ 9 บวก 4 ได้ 13 ใส่ 3 ทด 1 10 ค่ะ ต่อไป 50 บวก 60 ได้ 11 10 บวกที่ทดไว้อีก 1 10 เป็น 12 10 ใส่ 2 10 แล้วก็ทด 1 ไว้นะคะ ต่อไปเรามาบวกในหลักร้อยนะคะ 200 บวก 500 เป็น 700 บวกที่ทดไว้อีก 100 เป็น 800 ค่ะ และสุดท้ายเป็นผลบวกในหลักพันนะคะ 1,000 บวก 2,000 ได้ 3,000 ได้คำตอบมาแล้วค่ะ 3,823 บาท 125 สตางค์ค่ะ นักเรียนสังเกตคำตอบในหน่วยสตางค์ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นบาทได้นะคะ 125 สตางค์เนี่ยก็คือ 1 บาท 25 สตางค์นะคะ เมื่อรวมกับ 3,823 บาทเนี่ยก็จะได้เป็น 3,824 บาท 25 สตางค์ค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ใครได้คำตอบถูกต้องบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ยังเหลือแบบฝึกหัดอีก1ข้อนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ 500 บาทลบด้วย 489.50 บาท มีค่าเท่ากับเท่าไร นักเรียนลองหาผลลบของจำนวนเงินในข้อนี้กันดูนะคะ กดพักแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนทำได้ไหมเอ่ย เรามาดูกันดีกว่าว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือเปล่า ข้อนี้เราก็จะพิจารณาเป็นผลลบในหน่วยบาทและหน่วยสตางค์เช่นเดิมนะคะ 500 บาทเนี่ยก็จะเป็น 500 บาท 0 สตางค์นะคะ ส่วน 489.50 บาทเนี่ยก็จะเป็น 489 บาท 50 สตางค์ค่ะ เรามาพิจารณาในหน่วยสตางค์กันก่อนเลย 0 สตางค์ลบ 50 สตางค์ นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบนะคะ เราจะต้องกระจายจำนวนเงินในหน่วยบาทมา 1 บาทนะคะ 500 บาทกระจายไป 1 บาทก็จะเหลือ 499 บาท 1 บาทที่กระจายมาเนี่ยก็จะได้เป็น 100 สตางค์ค่ะ ทีนี้ 100 สตางค์ลบด้วย 50 สตางค์ได้ 50 สตางค์นะคะ เรามาพิจารณาผลลบในหน่วยบาทกันเลยค่ะ 9 ลบ 9 ได้ 0 ค่ะ ต่อไป 90 ลบ 80 เหลือ 10 และสุดท้าย 400 ลบ 400 เหลือ 000 แล้วก็ไม่ต้องใส่ 0 นะคะ ได้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ 10 บาท 50 สตางค์ค่ะ ใครได้คำตอบแบบนี้บ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะนักเรียน วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันบ้างคะ เรามาช่วยกันสรุปความรู้พร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลบวกและผลลบเกี่ยวกับจำนวนเงิน ซึ่งสามารถทำได้โดยการนำจำนวนเงินที่เป็นหน่วยเดียวกันมาบวกหรือลบกันนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถทบทวนเพิ่มเติมได้โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ